เอาเลยครับก็ขอกล่าวสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาเล่น story กันอีกแล้วนะครับผม คือหลังจากนี้พี่คือจะเอา story ให้มันไปเร็วๆนะครับผมแค่ ด่านแรกแม่งยังไม่จบเลยอ่ะเราต้องรีบเอาให้จบบ้างนะครับผมเอาสักอย่างหนึ่งให้มันจบนะแล้วทีนี้พี่ก็จะมาเปลี่ยนเซตสักนิดนึงนะครับผมคือจะเอาไปแบบเดิมเลยนะครับผมแล้วก็จะเติม ตัวแอร์เข้าไปนะครับผมเป็นตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับว่าตัวแอร์เนี่ยคือพี่มีไหม3ดาวนะครับผมมีก็คือ เป็นตัวโงกุลกับ กูดูลินนะครับผมแล้วก็ หมดนะครับผมงั้นพี่ขอเป็นตัวแอร์4ดาวนะครับผมขอเปลี่ยนเป็นตัวแอร์4ดาวเลยนะครับผมจะได้ โอเค พี่ขอเลือกเป็น เดี๋ยวนะครับพี่ขอดูก่อน คือ มันมี คือพี่พูดตรงๆเลยคือตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าตัวไหนที่มันตีแอร์ได้มากนะครับผมทั้งหมดที่พี่มีพี่ยังไม่รู้เลยตัวไหนตีแอร์ได้มีคิงนะครับผมพี่จะ ขอดูอีกแป๊บนึงนะครับผมว่ามีตัวไหนตีแอร์อีก ถ้าพี่เอาคิงไปมันคือจะโกงไปนิดนึงนะครับผม งั้นพี่เอาตัวนี้ไปแล้วกันครับผมจีนอสนะครับผมคือจีนอสก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่ว่า ผ่านด่านได้ดีนะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งเลยเพราะว่ามันตีเร็วนะครับผม เราเน้นตีเร็วนะครับผมใครได้ คิงไปก็ดีไปนะครับผม จากคลิปที่แล้วเรามาถึงด่านนี้ใช่ไหมครับผมคลิปต่อไปคลิปนี้เราก็จะมาถึงด่านนี้ครับผมใกล้จบแล้วครับผมใกล้เจอบอสแล้วนะครับผมอันนี้พี่ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับผมพี่ไปดูมาคร่าวๆนะครับผมไอตัวนี้มันจะเป็น ลูกน้องของวิเซอร์ใช่ไหมตอนที่ว่ามันถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันเป็นตัวสิงร่างเกือบสิงร่างเบชิต้าได้แล้ว นั่นแหละ ไปเราไม่พูดว่าทำเพลงไปต่อกันเลยครับผมเอ้ยก่อนที่เราจะไปนะผมก็อย่าลืมนะครับผมพี่ขอคนละไลค์นะครับผมให้ถึง10ไลค์เลยนะครับผมคลิปนี้พี่ขอให้ถึง10ไลค์นะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์พี่ด้วยนะครับไป ลุย let's go เอาเลยครับมาแล้วก็มาอยู่ในเกมกันต่อเลยนะครับผมไป ครับผมเหมือนเดิมเลยตัวแรกเลยครับผมพี่วางโทกะก่อนเลยครับผม มาเลย โทกะเนี่ยคือ ถ้าเอาจริงๆนะครับผม พี่อ่ะ ก็ชอบวางโทกะก่อนอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าน้องๆถ้าน้องมีตัวแบบพี่ครบเลยนะ พี่น้องเลือกได้เลยว่าจะเอาโทกะก่อนหรือว่าจะเอาบีดก่อนนะครับผมแต่พี่แนะนำให้เป็นโทกะก่อนเลยเพราะว่าโทกะมันตีติดสถานะเนาะ เนี่ยคือความสำคัญคือ ความสำคัญของเกมเนี้ยพี่บอกเลยคือเน้น damage ความเร็วแล้วก็ สถานะครับผมคือน้องๆจะเห็นได้เลยตัวที่ตีติดสถานะนะครับผมหลายๆตัวนะครับผมจะตีช้านะครับผมคือตีช้านะส่วนตัวเนี้ยคือจะตีเร็ว เป็นหนึ่งตัวเลยนะครับผมที่ตีติดสถานะแล้วตีเร็วนะครับผม แต่ถ้ามีอีกตัวมันจะมีอีกตัวนะผมที่ตีเร็วแต่ว่าคือมันไม่เร็วเท่านี้ ก็คือ S นะครับผม S หมัดอัคคีนะครับผมก็คือมันจะ ตีช้านิดนึง คือต้องใช้คำว่านิดนึงเลยแหละ ไม่เร็วมากแต่ก็คือยัง พอช้าๆอยู่อะครับผม เนี่ยพี่ลืมปรับเมื่อกี้ลืมปรับแต่ก็ไม่รอดนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมคือเรามาดู G-Note เลยครับผม G-Note เนี่ยคือพี่จะวางไว้ให้มันแบบเท่าๆกับพอดีวงนะครับผมให้คือมันเท่าๆกับพื้นที่ไปเลยนะครับผม แล้วพี่อัพให้ด้วยเดี๋ยวเจอไอ้นี่มา เห็นไหมครับผม คือความเร็วโจมตีแค่2ครับผม ความเร็วโจมตีไม่ใช่แค่2พูดผิดคือตี2วิ คือตี2วิเนี่ยคือถือว่าดีเลยนะครับผมตัวไหนที่มันตีต่ำกว่า3วิเนี่ยคือดีหมดเลย เดี๋ยวต้องถามด้วยว่า damage มันได้ไหมหรือว่าติดสถานะดีไหมนะครับผมคือปัจจัยมันมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม เห็นไหมครับผม คือตีเนี่ยคือจีนอสไม่ได้เน้นแบบว่าติดสถานะถูกไหมครับผมตัวโทกะมันมีแต่ damage ต่ำถูกไหมอันนี้ไม่ได้มีติดสถานะแต่ว่า damage พอโอเค ต้องย้ำคำว่าพอโอเคนะครับผมเพราะว่า ความเร็ว2วิต้องแลกมาด้วยกับ damage อยู่แล้วนะครับผมเพราะมันตีเร็วแต่ damage อยู่ที่24เนี่ยคือความเป็นจริงมันก็ไม่เชิงว่าโอเคใช่ไหมครับผมแต่ว่าคือในเรื่องที่ว่ามันตีเร็วอ่ะน้องเอาตีเร็วอ่ะถ้าเราตีได้10ครั้งอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวนะครับผม คือถ้าเอาเท่าไหร่นะ24ใช่ไหมครับผมคูณ10นะครับผมเราก็จะได้240ถูกไหม แล้วคือในด่านแรกๆเนี่ยคือมันไม่มีเลือดเกินพันหรอกครับผม เนี่ย ลืมอัพ มัวแต่พูดลืมอัพครับผม เหมือนเกมจะหลุดหรือจะค้างเหมือนจะยังไงนะครับพี่ยังไม่รู้เดี๋ยวหลุด เอาเลยครับเราก็ เริ่มเกมใหม่นะครับผม จากคำว่าเกมหลุดนะครับผม เป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับผมเกมหลุดนะฮะ เราก็พูดไปตั้งเยอะแล้วเนาะก็ <coughs> นั่นมันหลุด <laughs> ทำใจ เดี๋ยวพลาดอัพก่อน โอเคต่อเลยนะครับผมมาเราก็วางเหมือนเดิม โทกะต่อนะครับผม เดี๋ยวจะมีช่วงที่ว่าพี่จะ ถ้ามันยากมันต้องไปถึงด่านยากๆอีกนิดนึงนะครับผมพี่ถึงจะ เอาเนซึโกะมา combo กับโทกะนะครับผมแต่ตอนนี้คือยังไม่จำเป็นนะครับผม คือตอนเนี้ยคือพี่พูดได้เลยว่า นารูโตะคือตอนนี้คือไม่มีความจำเป็นนะ แต่ก็เอามานะครับผมว่า ตอนเริ่มต้นมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะเนาะ ตามนั้นคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็คือพูดไปแล้วอะเมื่อกี้ จบตรงที่ว่าอะไรนะ มันหลุดเนาะจบไปแล้วตรงนั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่มเติมนะฮะโอเคโอเคคือไม่รู้แล้วว่าเขาจะพูดอะไรอ่ะใช่ไหมทุกตะ <coughs> เสียงเปลี่ยนเป็นชั่วครู่ โอเคมาต่อเลยนะครับผมที่เวฟ3นะครับผม แล้วพี่ก็จะวาง เดี๋ยวนะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม เนี่ย คือความเร็วมันตี 1.5 วินะครับผมคือเลเวลแรกคือตี 0.5 วิคือเร็วกว่าได้ไงวะ คือสงสัยแบบว่ามันแบบว่า โจมตีแบบ power เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แบบมันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพลังมันแบบ อลังการงานสร้างมันต้องใช้เวลาชาร์จอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้พี่ แก้คำพูดไปเลย <laughs> โอเคต่อกันเลยนะครับผมมา ตอนนี้ด่านนี้มันก็คือไม่มีอะไรมากนะครับผมเพราะว่า คือมันเป็นแบบในการที่ว่าพี่ผ่านมาแล้ว มันผ่านมาแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าโอ๊ยมันง่ายว่ะคือมันไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ คือถ้าเป็นที่แบบว่าพี่ยังไม่ผ่านเฮ้ยกูยังไม่ผ่านว่ะเอ้ยมันยากว่ะอะไรอย่างเงี้ย มันจะอันนี้คนละแนวความรู้สึกมันจะคนละแนวเลยใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คือกลายเป็นแบบว่า เอ้ยกูผ่านมาแล้วเว้ยแล้วคือแบบ ตัวกูมันฟูแล้ว คือตัวพี่มันฟูแล้วนะครับผมคือแบบว่า ไอ้ฟูก็คือแบบว่าเฮ้ยเราตัวเรามันโหดแล้วอะ เกมเนี้ยคือเรามันเริ่มโหดแล้ว คือต้องสื่อความหมายอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่หลุดอะไรง่ายๆนะครับผมเพราะว่าเรามี2ตัวนี้นะ แล้วพี่ก็จะวางโทกะเพิ่มเข้าไปนะครับผมเพื่อ ป้องกันมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยว เผื่อบอสมาอะไรอย่างนี้นะครับผม คือด่านเนี้ยคือถ้ามีโทกะนะครับผมอันนี้พี่บอกเลยถ้ามีโทกะก็คือ แล้วคนมีบูม่าคือเอามาก็ได้ครับผมเอาบูม่ามาก็ได้แล้วก็มาวางเป็น แล้วมีบิ๊กฮอกด้วยก็โอเคแค่นั้นแหละง่ายๆเลยพี่บอกเลย คือถ้าจะเอาบิ๊กฮอกมาเล่นในด่านแบบ story กากๆเงี้ย มันก็มีวิธีเอาเล่นง่ายๆนะครับผมก็คือเอา บูม่ามาด้วยนะเอาบูม่ามาด้วยเอาโทกะวางไว้ก่อนอะไรอย่างงี้เอาแล้วก็เอาบูม่าตามมา อย่างนี้ไปเลยนะครับผม ความง่ายมันอยู่ที่ไหนครับความง่ายมันอยู่ที่ตัวเราครับผมเราเล่นเรารู้ความรู้สึกเราคิดว่ามันเล่นยากมันก็ยากครับความรู้สึกเรามันคิดว่าง่ายมันก็ง่ายคือพี่บอกเลย เกมไหนก็ตามอ่ะที่เราคิดว่ามันยากอ่ะ เราจะกังวลเยอะไงเฮ้ยระวังตรงนี้ดีไหมระวังนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคือมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันยากตรงนี้ด้วย คือถ้าแบบว่าเราเล่นไปแบบชิวๆกะระยะเอาแบบยังไงมันก็ไม่หลุดหรอกวางตรงนี้อย่างนี้ ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างงี้ก็แค่นี้ก็จบ คือเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก มันเป็นเกมหนึ่งอะที่แบบว่า เฮ้ยคือกูวางปั๊บคือกูไม่ต้องทำอะไรกับมึงแล้วนะ คือมึงอยู่ของมึงไปเลยอะ มึงมีหน้าที่ตีไปส่วนกูมีหน้าที่ดูแค่นั้นอะเกมนี้มันเป็นอย่างนี้ครับน้องๆเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบ นิ้วไม่ต้องขยับ คือ ปล่อยอย่างเงี้ยปล่อยมือแล้วเราก็คอยขยับเมาส์ดูเอาอะอย่างเงี้ยไปเลยอะน้องๆ คืออย่างเช่นแบบเนี่ยพี่ปล่อยมือจากคีย์บอร์ดเลยนะแล้วก็ มาดูเมาส์แล้วก็ดูอะไรไปเรื่อยครับผมใส่หัวใส่ไปใส่มาวุบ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 ให้ปืนหัวเล่นก็ได้ก็ยังได้ คือมันไม่ต้องทำอะไรมากมายคือวางเสร็จก็คือจบอะ ทีเนี้ยลืม เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดเห็นไหม ตอนนี้ก็คือ wave 8นะครับผมถ้าจะให้พี่เอาเวล1มานะคือพี่ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาวะ <laughs> ยกเว้นแต่จะให้พี่ไปเริ่มเลเวล1ใหม่อ่ะ น้องคนไหนอยากขี้เกียจเล่นเอารหัสมาให้พี่ก็ได้นะเดี๋ยวพี่เล่นให้ เล่นให้ไปสักพักหนึ่งแล้วน้องก็กลับมาเล่นเองอ่ะน้องก็เห็นว่าเพชรน่าจะเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นนะครับผม ความรู้สึกพี่ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ คือ เกมไหนที่พี่เล่นเว้ยคือมันจะเป็นแนวแบบว่าเฮ้ย เล่นก็แบบ คือจะเอาที่หนึ่งให้ได้อ่ะ แค่นั้นแหละ พี่อยากที่หนึ่งให้ได้ แต่ก็ไอ้คำว่าที่หนึ่งคือมันมีหลายแบบนะครับผมในหลายรูปแบบนะครับผมคือ เล่นเก่งจนได้ที่หนึ่งหรือว่าติดบอร์ดติดอะไรอย่างเงี้ย เลเวลเยอะแล้วติดบอร์ดอย่างงี้ก็มี เกมนี้มีนะครับผมเลเวลเยอะแล้วก็ติดบอร์ดนะครับผม ก็คือคนเลเวลเยอะที่สุด ในเกมนะครับผม คือตีเร็วจนแบบไม่รู้จะตียังไงแล้วคือแบบ ไม่ต้องมีตัวนี้มาก็ได้คือพี่เอามาเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นด่าน บีดเมื่อไหร่นะครับผมพี่ก็ต้อง เตรียมตัวเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนตัวเอาตัวนี้ไปไม่ได้นะครับผมต้องเปลี่ยนตัว คือตอนที่พี่เล่นด่านบีดนะครับผมตอนที่พี่จะเล่นด่านบีดพี่ก็ได้5ช่องไปแล้วอะ น้องๆคิดดูเอาแล้วกันว่าพี่เล่น story อะพี่มาเล่น story นานแค่ไหนอะจนเลเวล ไปถึงขนาดไหนแล้วพี่กลับมาเล่น story อะคิดดูแล้วกัน คือ ส่วนมากนะครับน้องๆคือพี่อะ ชอบเล่น ไปแบบ infinite มากกว่า แนวทาง infinite มากกว่านะครับผม story ไม่ค่อยได้มาเล่นนะเอาจริงๆคือ story ไม่ค่อยได้มาเล่นคือ story อ่ะมันเล่นแล้วมันได้เพชรก็จริงนะครับผมถ้าเราผ่านด่านเราก็จะได้เพชร20เม็ดนะครับผม20เพชรแล้วก็ ถ้าเรากลับมาเล่นอีกเราก็ได้แค่4เพชรถูกไหม สำหรับพี่คือพี่คิดว่าเอ้ยเล่น infinite ดีกว่า infinite มันดียังไงก็ตรงที่ว่า เราวาง ไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะเราก็จะได้ damage ด้วยถูกไหม ได้ทั้ง damage ได้ทั้งตัว EXP มาอัพตัวอีก ไม่งั้นตัวพี่ตั้งหลายตัวไม่ถึงเลเวล80หรอกครับ คือมันมีหลายคนนะครับผมที่ว่า เล่นมานานแต่ว่าตัวเนี่ยไม่เคยถึง80เลยก็มีนะครับผมไม่เคยเวลตันเลยอย่างนี้ก็มีนะครับผม มีเหมือนกันนะครับผม ส่วนแบบว่าไอ้คนเวลน้อยนะแต่แบบว่า เฮ้ยทำไมตัวเวลตันเยอะจังวะอะไรเงี้ย มีนะครับผมไม่ใช่ไม่มีนะ คือเขาเล่น คือการเล่นเกมเนี้ยน้องๆคือถ้าเราเล่นแบบจริงจังอ่ะคือเราจะจริงจังแบบ โอ้โหกูต้องฟาร์มแบบให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอย่างงู้นเลยนะ แต่ถ้าแบบว่าเราเล่นแค่แบบเอ้ยความสนุกเฉยๆอะเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับผม มีตัวอะไรก็ลงก็เล่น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 ไปเถอะแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก ไอ้นี่แปลกไอ้ตัวนี้แปลก จริงๆน้องๆพี่ว่าแปลก คือตอนแรก 1.5 มาเป็น2อัพเต็ม1กวนตีน <laughs> พี่ต้องคลิปนี้พี่ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับคือ ยังไงอะ คือเรามาเล่นในแบบที่ว่าไม่ใช่ตัวเองมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะคือเราแต่แบบตัวพี่อะคือพี่บอกเลยว่าพี่เป็นคนที่พูดคำหยาบนะครับผมเป็นคนที่พูดคำหยาบนะ ไม่ใช่แบบเพราะจนแบบเรียกแม่จ๋านะครับผมคือ หยาบจนเรียกพ่อมึงตา ครับโอเคต้องขอโทษด้วยนะครับผม เดี๋ยวเซนเซอร์เสียงอ่ะเดี๋ยวเซนเซอร์เสียงเป็น อะไรที่เขาชอบเซนเซอร์กันอ่ะ จะเป็นยังไงมา อันนั้นผมก็ถึง wave ที่14โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับบ่นพูดจนถึง wave 14ไปเลย จบไปเลย อ่ะเดี๋ยวเงินเราเริ่มเยอะแล้วนะผมก็ นี่วางอันนี้ไปดีกว่า โทกะเป็นดาบหน้าเอาเอานี่มา2-2ไปยิงจิ้ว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 ไป เอาอะไรดีเอาโทกะเพิ่มเหมือนกันเนาะ ไม่รู้จะลงอะไรเล่นเล่นเล่นลงเล่นเล่นไป ลงเล่นเล่นไปตีติดเลือด เดี๋ยวนะ ไหนบอสออกมายัง ไหนดูบอสสิบอสบอสจ๋า น้องบอสน้องบอสบอสอยู่ไหนบอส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  บอสเอ้ยบอสบอสนายอยู่ไหน บอสไม่โผล่มา บอส คือบอสทำไมต้องกระดกลิ้นรัวขนาดนี้นะครับผม เราต้องให้แบบว่าเหมือนอะไรนะเอโคนะครับผมแบบบอสอะไรอย่างเงี้ยเสียงปิดเสียงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางทีก็ขำตัวเองครับว่าตัวเองพูดแหละ คือบางทีนะถ้าเรา คือถ้ามันมีแบบว่าเราเป็นมอนอะไรเงี้ยแล้วเราคอยต้องเลือกคอยปล่อยมอนออกมาแล้วก็ แบบแข่งกันอย่างเงี้ยอีกฝ่ายนึงปล่อยมอนอีกฝ่ายนึงแบบวางตัวสู้อะไรเงี้ย คือพี่อยากรู้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงขึ้นมาแม่ง พี่แม่งไม่อยากอยู่ข้างมอนเลย คือมอนโจมตีไม่ได้อะดูเลือดบอสครับผมลดห่วงๆครับ เนี่ย แค่นี้จบ จบแล้วมีโทกะ คือแค่มีโทกะครับน้องๆคือจบแล้วอะคือพี่ไม่ต้องวางอะไรพวกนี้ไอสองตัวนี้ไอตัวนี้เพิ่มเลยก็ได้นะคือโทกะตัวเดียวก็คือจบ เนาะจบเลยจริง มา เป็นยังไงมั่งครับน้องๆน้องๆชอบคลิปพี่ไหม <coughs> โอ้ยสะอึก เป็นไงบ้างครับน้องๆชอบคลิปพี่มากไหมครับผมถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่นะครับผมคลิปนี้เราไม่พูดเยอะครับ ท้ายคลิปเราไม่พูดเยอะครับผมเพราะว่าเราพูดเยอะไปแล้ว <laughs> มีการเน็ตหลุดด้วย เซ็งหัวร้อน เอาละครับผมก็ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่นะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมส่วน การ stream หน้านะครับผมน้องๆรู้ได้เลยว่าพี่จะพามาเล่นด่านไหนนะครับผมเพราะในเมื่อมันมีการ อัปเดตกันเกิดขึ้นนะครับน้องๆก็น่าจะรู้นะครับผมว่าพี่จะพาไปเล่นด่านไหนนะครับผมในการ stream ครั้งหน้านะครับผมที่เชื่อได้เลยว่า น้องๆนะครับผมหลายๆคนนะครับก็ อาจจะเข้าไม่ได้นะครับผมเพราะเลเวลไม่ถึงเนาะ เพราะว่าอะไร แม่งใช้ตั้ง60ครับผมเวล60นะครับผม เขาเวล60อ่ะดูแบบ โอ้ย โอ้ยจามใครนินทาเนี่ยครับ เลเวล60เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผมในไลฟ์สดหน้านะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย